สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang คาถาอิติปิโสถอยหลัง พุทธคุณครอบจักรวาล บทสวดอิติปิโสถอยหลัง ช่วยเสริมดวงชะตา ส่งเสริมโชคลาภถอนคุณไสยมนต์ดำเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ปัดเป่าอาถรรพ์ร้าย ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องว่า ติวาคพโทพุทธังสา นุตมะวะเทถาสัตถิระ สามธรรมสริปุโรตะ นุตอทูวิกโลโตคะ สุโนปันสัมนราชชา วิโทพุทธสัมมาสัมหังระ อวาคะพโสปิติอี อานุภาพอิติปิโสถอยหลัง เมื่อสมัยพุทธกาลพระสงฆ์ออกธุดงค์ไปในป่าเขา มีเหล่าอสูรกายมาหลอกหลอน พอสวดบทอิติปิโสปกติ อสุรกายกลับกลายเป็นร่างยักษ์ ปัดกดกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าให้สวดอิติปิโส แต่ให้สวดถอยกลับ เพื่อไปปลดปล่อยยักษ์ตนนั้นที่ห่วงที่ ยักษ์ตนนั้นพอได้ฟังบทอิติปิโสถอยหลัง จึงปวดหัวอย่างแรง ยักษ์จึงยอมแก่พระสงฆ์ ปกติบทสวดอิติปิโส เป็นธรรมราชา เป็นคาถาที่ใหญ่ที่สุด คือการระลึกถึงพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ มีอานิสงส์11 ประการ ศรัทธาสติปัญญา บุญใหญ่ ปิติความสำเร็จ ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า เทิดทูนพระพุทธเจ้า ละอายความชั่วเกรงกลัวต่อบาป ปรารถนาพุทธภูมิ มนุษย์เทวดาสรรเสริญ สวรรคติภูมิ ส่วนคาถาอิติปิโสถอยหลัง เป็นมหาจินดามณีมนต์ คาถาแก้วสารพัดนึก เพียงแต่ท่องจากข้างหลังย้อนมาข้างหน้า แบบปฏิโลม หรือถอยหลังครอบจักรวาล เมื่อภาวนาศัตรูบ่มิกล้ำกลาย เป็นเสน่หาเทพารักษ์ ปลุกเสกกายคงกระพันชาตรี หากภาวนาได้ครบ108คาบติดต่อกัน จะตัวเบา เสกหรือสะดอกเคราะห์สะดอกกุญแจ หรือโซ่ตรวน ของจองจำ การถอนคุณไสยมนต์ดำ สิ่งอัปมงคลต่างๆ โบราณอาจารย์ที่นิยมใช้พระคาถาอิติปิโสถอยหลัง เช่น หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงพ่อทบวัดชนแดน หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า การใช้อิติปิโสถอยหลัง อุปเทศหลากหลายของครูบาอาจารย์โบราณ ตั้งจิตบริกรรมทำน้ำมนต์น้ำหมาก ท่อง5คาบเสกหมากกิน เสกน้ำมันทา5คาบเพื่อลุยไฟ ท่อง10คาบ ยืนเหนือลมเป่าไปจะแก้ขุนใส ท่อง14คาบ คือคาหลุดลุ่ยเป่าไปคือคาให้อ่อนกินคงกระพัน ท่อง15คาบ เอาลิ้นดันเพดานใช้เป็นจังงังเป่าไปพร้อมกับทืบเท้าอาวุธหลุดลุ่ยจากมือศัตรู ท่อง19คาบหักกิ่งไม้เสกขวางศัตรูตามมาไม่ทัน ท่อง17คาบ ทำผ้าประเจียดโพกหัวคนไม่เห็นเรา ท่อง108คาบเดินเข้าไปในฝูงชนที่พากันหลับไหล สวดติดต่อกัน108จบเพียงครั้งเดียวแก้ดวงตก กับเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นดีพลิกดวงชะตา หากว่าตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน มีศัตรูล้อมหน้าล้อมหลังให้กั้นใจภาวนา อิติปิโสถอยหลังย่อให้ท่องว่า อาวาคัพโสปีติอิ จะเป็นมหาจังงังจะแคล้วคลาดปลอดภัย จากศัตรูและสัตว์ร้ายทั้งปวง
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ